เก็บภาพบรรยากาศของการนั่งชมวิวบนรถไฟมาฝากค่ะ สำหรับการเที่ยวสวิตเซอร์แลนด์ในครั้งนี้นะคะ คุณเจี๊ยบเดินทางด้วยตัวเองกับน้องสาว2คนค่ะ เราไม่ได้ไปกับทัวร์นะคะ สำหรับการเดินทางหลักของเราในครั้งนี้นะคะ เราเดินทางด้วยรถไฟค่ะ โดยใช้การบริการของการรถไฟสวิตเซอร์แลนด์หรือที่เรียกชื่อย่อว่า SBB นะคะ โดยเราซื้อเป็นสวิสพาส 8 วันไปค่ะ ในราคา 389 ฟรังก์นะคะ หรือที่คิดเป็นเงินไทยในตอนที่เราซื้อก็คือคนละ 14,500 บาทค่ะ สำหรับการซื้อสวิสพาส 8 วันนี้ก็ถือว่าคุ้มค่านะคะ เพราะว่าเราใช้ขึ้นรถไฟ รถบัส แทรม หรือนั่งเรือได้ทุกเส้นทางเลยนะคะ ไม่ต้องจ่ายค่าใช้จ่ายใดๆเพิ่มแล้ว ยกเว้นว่าถ้าเราขึ้นเขานะคะ ก็สามารถใช้เป็นส่วนลดได้ 50% ค่ะ สำหรับการนั่งรถไฟในครั้งนี้นะคะ แม้จะนั่งรถไฟระหว่างเมือง 1 ชั่วโมง 2 ชั่วโมง แต่ก็ทำให้เรานี่เพลิดเพลินได้มากๆเลยนะคะ เพราะว่าบรรยากาศสองข้างทางของประเทศสวิตเซอร์แลนด์นี่คือสวยงามมากจริงๆค่ะ บางช่วงก็ผ่านภูเขา ผ่านทิวสน ผ่านทุ่งหญ้า ผ่านแม่น้ำ ผ่านทะเลสาบ ซึ่งแต่ละบรรยากาศก็สวยงามมากๆนะคะ การนั่งรถไฟทำให้เราเพลิดเพลินนี่ไม่สามารถที่จะหลับได้เลยนะคะ อยากให้ทุกคนได้มา พบกับบรรยากาศแบบนี้นะคะ อย่างตรงนี้ช่วงนี้ก็น่าจะเป็นรถรางขึ้นเขานะคะ ก็ผ่านภูเขาผ่านหิมะนะคะ ซึ่งช่วงที่เราไปเดือนเมษายนนะคะ ต้นเดือนหิมะยังไม่ละลายนะคะ ยังโดยเฉพาะบนเขานี่ยังมีหิมะปกคลุมอยู่เยอะเลย บอกว่าแค่การเดินทางนั่งรถไฟนี่เราชมวิวก็เพลิดเพลินมากๆแล้วนะคะ บอกเลยว่าเก็บภาพบรรยากาศมาฝากนี่ไม่ไหวจริงๆค่ะ สำหรับบรรยากาศที่เห็นอยู่ในช่วงนี้นะคะ ก็คือเป็นการนั่งรถรางนะคะ จากเมืองกุชาบขึ้นมาเมอเรนนะคะ ซึ่งบอกเลยว่าแค่สองข้างทางนี้ก็สวยงามมากจริงๆนะคะ เราสามารถมองเห็นยอดเขาสามเกลอได้เลย ไม่ว่าจะเป็นจุงฟราวเมิร์ชแล้วก็ไอเกอร์นะคะ มองเห็นได้จากที่นี่เลย สำหรับการเดินทางมาสวิตเซอร์แลนด์นะคะ อาจจะมีค่าใช้จ่ายที่สูงหน่อย แต่บอกเลยว่าสิ่งที่ได้รับไปนี่ถือว่าคุ้มค่ามากทีเดียวค่ะ ใครที่อยากจะหาแรงบันดาลใจหรืออยากจะพบเจอสิ่งใหม่ๆ ก็ที่นี่เป็นอีกหนึ่งที่ที่แนะนำค่ะ